สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนำเด้อจ้า มื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล สิพาพี่พาน้องมากิน
ไส้กรอก เป็นไส้กรอกหมูเด้อจ้า
แม่นจ้าไส้กรอกหมู มื้อนี้มากินกันสองคนเด้อจ้าลงมือเลย แกล้มกับผักหยังนี่
ผักกะหล่ำ
กะหล่ำ ผักกะหล่ำกับลูกโดด
รสชาติมันเป็นแนวใดน้องวุ้น
มัน หอม มื้อนี้มายามเช้าเด้อจ้ะ
คือคนกำลังตื่นเลย
คือตรงไหน
น้องวุ้นได้ส่องกระจกบ่นี่
ก่อนออกจากบ้านนะ เออว่าบ่แก้มลูกโดดบ่
หาน้องวุ้นแก้มให้เบิ่งก่อน
กินน้อยแท้ ทำยังไงเนี่ย แซ่บๆแบบนี้ก็ว่าให้จักโล
ให้ล้านโลกจ้ะ ว่าแต่หลายแบบนี้น้องวุ้นสิกินเบิดอยู่
แน่นอน
ว่าแต่มื้อนี้น้องระเบ้อไปไสน้องวุ้น
ระเบ้อบ่
แม่น
ระเบ้อเพิ่นไปกินกับพ่อดำเด้อจ้า
เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่มากินนำน้องวุ้นน้องวาละ
เพิ่นว่า เอาช่องนี้ให้อื้อวุ้นอื้อวาซะ กัดเบิดเลย
ฮ้อน ไผตัดผมให้น้องวุ้นนี่
อิหยัง ก็จักหน่อยมันก็ยาว บ่เป็นหยังดอก ปิดเทอมนะพี่น้อง อย่าตัดผมเล่น พี่แอดมินตัดผมให้
ถ้าน้องวุ้นกินให้เบิ่งอยู่ได้นี่ ลูกโดดนะ น้องวุ้น พี่น้องถามว่า เป็นหยังน้องวุ้นน้องวายอะ กินพวกมันๆแบบเนี้ย แล้วเป็นหยังคือบ่อ้วน
อื้อหือ ถามเอื้อว่าหรือถามน้องวุ้นจ้ะ
ถามทั้งสองคน
ออกกำลังกายด้วยจ้ะพี่น้อง
แล่นบ่
แม่นจ้ะ แล่น
จักโล
บ่แน่ใจว่าจักโล เพราะว่าแล่นอยู่เรือน
แล้วน้องวุ้นออกกำลังกายจักนาทีต่อมื้อจ๊ะ
30 ถึง 1 ชั่วโมง
เห็นน้องวุ้นเฮ็ดได้ 5 นาทีก็เซาแล้วแหละ
ก็มันเมื่อยเนาะ
เอ้า อิ่มแล้วบ่เด้อ
ของไผนี่
มันขาดครึ่ง มันขาดครึ่ง
เอาผู้ละหน่วยเร็วๆ ผู้ละหน่วย ถ้ากินบ่เบิดหน่วยหนึ่งนะ บ่ให้เมือ เอาแม่
บ่เป็นหยัง อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเย็นสบาย
บ่ปิดคลิป บ่ปิดช่อง
เนี่ย อยู่ไร่นานะ อยู่ได้เบิดมื้อ เพราะว่าหยัง เบิ่งบรรยากาศเย็นๆ แล้วบัดทีเนี่ย ข้าวอะ ก็เริ่มออกผลแล้ว
มันคือหยังอะ
มันกำลังสิออกผล
หมากสาลีบ่
ฮะ บ่แม่น ข้าว
อ๋อ
ถ้าเบิ่งตอนข้าวอันนี้ ข้าวหยัง เขาเอิ้นว่าข้าวหยัง
ข้าวออก
ข้าวออก
<laughs> ข้าวแล้วก็ออก
ข้าว เวลาข้าวออกนี่สิเป็นสีเหลืองสวยงามแฮงพี่น้อง
<coughs> จ้ะ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องฮักนกชาแนลชาแนลนำเด้อจ้า
จ้า สำหรับพี่น้องคนใดที่สนใจว่าสิเป็นไข่ลูกเป็ด ส้มปลาจ่อม แคบหมู หมูยอ
ไข่ลูกเป็ด
กระเทียมโทน สำหรับช่องฮักนกชาแนลชาแนลบ่มีขายจ้ะ แต่ว่าช่องฮักนกชาแนลมีแน่นอนจ้า
เพจจริงไปไส
ฮักนกชาแนลเพจจริงมีแน่นอนจ้า
แม่นจ้ะ แต่ช่องเฮาก็มีขายอยู่ไหน
ขายหยัง
ขายทุกอย่าง
จ้ะ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ